สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ ต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมปลูกกันที่บ้านนะครับ เขามีชื่อว่าต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะครับ บางที่เขาก็เรียกว่าสาลิกาลิ้นทองด่างนะครับ อ่าบางที่ก็เรียกว่าไทร อ่าไทรด่างหัวใจนะครับ นะฮะมาดูลักษณะของใบเขานะครับเนี่ยฮะ ที่เขาเรียกว่าเป็น ทรงหัวใจนะครับนะฮะ บางที่ก็เรียกว่าเศรษฐีโพธิ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะต้นกันนะครับนะฮะ ต้นของไทรหัวใจเศรษฐีนะครับ เขาจะเป็นลำต้นที่ขึ้นตรงนะครับทรงตรงขึ้นไปแล้วจะมีกิ่ง แตกแขนงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยอดนะครับ แล้วจากกิ่งแตกแขนงมาก็จะมีใบออกมาอย่างนี้นะครับ บางต้นนะครับก็จะขึ้นเป็นต้นเดี่ยวนะครับ ทรงตนทรงตรงขึ้นไปนะครับ บางต้นก็ขึ้นมาเป็น แตกแขนงเป็นกอขึ้นมานะครับนะ อย่างต้นนี้ขึ้นมาจากพื้น โคนดินก็ แตกเป็นกอหลายต้นนะครับ เป็นพุ่มนะครับ สวยงามนะครับ ต้นจะเป็น ลำต้นข้างในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีเขาจะมียางด้วยนะครับเนี่ยพอตะกิดปุ๊บจะมียางของต้นเลยนะฮะยางสีขาวนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ต้นเขาจะมียางด้วย นี่นะครับเรามาดูลักษณะใบของเขานะครับนี่ที่เขาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีนะครับ หรือ ใบด่างหัวใจนะครับเนี่ยฮะ ใบเขาจะเป็น รูปหัวใจเลยนะครับฮะ แล้วตรงกลางจะเป็นสีเขียว รูปหัวใจนะครับ และขอบด่างนะครับนะฮะสวยงามนะครับนะฮะ นี่นะครับ เป็นไม้ อ่า เป็นไม้ประดับไม้มงคลยอดนิยมนะตอนนี้นะครับสามารถปลูกตามแนว บ้านหรือใส่กระถางจัดตามมุมต่างๆของบ้านได้นะครับ นี่ฮะมีลักษณะของเมล็ดเขานะครับนี่ฮะ มีเมล็ดด้วยนี่เห็นไหมครับ กลมๆครับเป็นเขาจะกลมๆครับเขียวๆนะน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อ่าส่วนดินที่เขาชอบนะครับ เขาปลูกสามารถปลูกได้ทุกดินนะครับ ดินร่วนดินเหนียวปลูกได้หมดนะฮะ เขาเป็นไม้ที่อึดที่ทนนะครับ อยู่ได้สภาวะอากาศร้อนก็ได้ครับ รดน้ำอ่าชุ่มๆหน่อยก็ดีนะครับ เขาชอบน้ำด้วย นะครับอ่าเขาเป็นไม้ยืนต้นนะครับ อ่าผลัดใบแล้วก็มีความสูง อ่า หกถึงเจ็ด เมตรเลยนะครับอ่าถ้าคนชอบแนวกำแพงสูงๆก็ตรงๆก็ อ่าปลูกเมตรละต้นเมตรละต้นให้ปล่อยทิ่มตรงไปเลยครับ ปล่อยสูงไปเลย ถ้าคนชอบประเภทนั้นนะครับ หรือบ้างก็ใครชอบตัดเป็นทรงพุ่มก็สวยนะครับ ปลูกใส่กระถางเดี่ยวก็ได้นะครับ ทรงสูงขึ้นมาแล้วก็ให้เขาแต่งเป็นพุ่มก็สวยนะครับ ตกแต่งตามมุมมุมต่างๆของบ้านนะครับ แต่วันเนี้ย ผมจะนำไปลงดินนะครับที่หน้าบ้านนะครับ ผมปลูกไว้ อ่าเป็นแนว ของรั้วนะครับรั้วหน้าบ้านแล้วก็ทีเนี้ย ก็ขาดอยู่หนึ่งต้นก็จะจับมาลงดินวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ตามผมมาเลย นี่นะครับ ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันขาดอยู่ต้นหนึ่งวันนั้น ตอนนี้ผมก็ขุดดินที่เตรียมจะลงต้นไทรไว้หัวใจเศรษฐีไว้แล้วนะครับ อ่า ก็มาดูต้นนะครับ ส่วนลำต้นขึ้นตรงเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้คือปลูกแนวรั้วจะสวยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นแนวขึ้นตรงต้นเดี่ยวนะครับ ทีนี้ผมต้องการให้เป็นพุ่มเพื่อ จะได้ติดชนกัน เป็นแนวสันอ่ากำแพงนะครับเนี่ย อ่า ความเชื่อนะครับ เขาเชื่อว่า ปลูกไทรหัวใจเศรษฐีนี้ อ่า แนวรั้วประตูหน้าบ้านจะดีนะครับ จะเรียกทรัพย์ดึงดูดทรัพย์เข้ากิจการร้านค้าบ้านเรือนนะครับดีนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ วิธีปลูกก็ปลูกให้สักเม็ด อ่าเม็ดละต้นหรือหรือ ปลูกประมาณนะครับ เม็ดละต้นก็ได้ครับ หรือครึ่งเม็ดต้นก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่าความถี่นะครับ อันนี้ผมประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เม็ดละต้น ทุนน้อยก็เม็ดละต้นนะครับ ใครทุนเยอะก็ อัดถี่ได้ครับ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ แล้วดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อ่าดินตรงนี้นะครับที่ผมปลูกนี่คือเป็นดินเหนียวนะครับ บ้านผมส่วนมากตรงนี้จะเป็นดินเหนียวครับพื้นพื้นดินของบ้านนะฮะจะเป็นดินเหนียวหมดเลยครับ ถ้าจะปลูกดินร่วนต้องใส่กระถางครับ อันนี้เป็นดินเห็นไหมเพื่อนนะฮะ เป็นดินเหนียวเป็นก้อนเป็นแข็งๆนะครับนะฮะ เดิมทีก็ที่ตรงนี้เป็นนานะครับ เราก็ได้นำขุดดินของนามาถมที่ปลูก ที่พักอาศัยนะครับ ก็เลยดินเก่าก็เป็นดินเหนียวอยู่นะฮะ เลยไม่ค่อยจะ ปรับแต่งให้แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบยังไงก็ปลูกตามสบายตามใจชอบครับ จริงๆทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ ปลูกใส่กระถางจะสวยนะครับ แต่บังเอิญไปซื้อมาทรงเดี่ยวแนวตั้งมันมีไม่มีแค่นี้นะครับ ก็เลยเอาทรงพุ่มมาเสริม ให้เต็มนะครับเนี่ย ปลูกสไตล์ความชอบครับ ก็รดน้ำสามวันทีก็ได้ครับ เพราะเขาเป็นไม้ที่อึดที่ทนนะครับ ทนแดดสู้แดดในร่มก็ได้ในแดดก็ได้เขาทนนะครับ หรือจะปลูกเอ่อจะรดน้ำทุกวันก็ได้ครับแล้วแต่ครับ ถ้าประหยัดน้ำก็สามวันทีอาทิตย์ละครั้งก็แล้วแต่ แต่ปลูกใหม่ๆก็รดทุกวันก็ดีครับ ดัดให้มัน กลมๆหน่อยครับ เย็น เดี๋ยวน้ำมาลดแป๊บหนึ่ง แล้วก็อาบน้ำหน่อยนะครับ อ๋อ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเห็นคนเขาทำคลิปกันเยอะแล้วก็เลยเอาแค่ แบบง่ายๆครับรีวิวปลูกแบบง่ายๆเลยครับ เพราะวันนี้จะ นำต้นนี้มาปลูกพอดีก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆมาปลูกครับ แต่เห็นคนทำคลิปกันเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ ทำอะไรมากมายก็ทำให้เห็นเนี่ยแค่นี้พอครับ เนี่ยเมล็ดเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ ตะกี้ต้นนั้นมันเม็ดมันน้อยเอาดูต้นนี้ดีกว่าครับเนี่ยเม็ดมันจะเป็นช่อๆเป็นกลมๆนะครับนะฮะ และดอกของเขานะครับเขาจะออกเป็นช่อนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ของเขานะครับก็จะมีการขยายพันธุ์แบบวิธี เมล็ดก็มีนะครับการปักชำนะครับแล้วส่วนมากถ้าจะ เอาชัวร์ๆคือการตอนดีกว่าครับ ตอนจากข้อของเขาครับเนี่ยตอนนำข้อแบบนี้นะครับ พอปักชำบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะครับ โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ